ของดีเราต้องมา ถึงกลางเขานะครับ โอ้พี่เก่งต้องขุดต้นนี้แหละ พี่เก่งต้องขุดต้นนี้
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้ก็พันเดียวกับตัวข้างล่างเลยฮะ
ใช่พี่ โอ้ย ม่วง สวัสดีครับวันนี้เรามาถึง EP ใหม่ของวันนี้นะครับ วันนี้เรามารับต้นไม้ต้นใหม่นะครับเป็นไทยไฮบริด เราจะไปถึงจังหวัดตราดนะครับแต่ระหว่างครึ่งทางเรามาพักเบรกเจอพังพวกที่จะมาถึงรวมตัวกันที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะรวมตัวไปรับต้นไม้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ได้เจอพี่เก่งที่เราได้รับไนท์โอปอครั้งที่แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวแกจะพาไปรับ ไฮบริดตัวใหม่ชื่อ darklord สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าจะเป็นที่อย่างนี้เป็นที่ 32
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้เจอผู้ร่วมทีมงานอีกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับชื่อบอยนะครับ วันนี้พี่เก่งกับบอยจะพาเราไปเอาต้นไม้ที่จังหวัดอะไรนะครับพี่เก่ง
ดีครับ ตราด
เราจะไปตราดนะครับวันนี้ คิดถึงต้นไม้ปีหน้าไม่ถึงพวกไฮบริดน่าจะมาแรงนะครับ
อันนี้บอยนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ สายพันธุ์ที่เรียกว่าไนท์โอปอลนะครับนี่คือหนึ่งในผู้ที่
อ๋อ
ช่วยในการผลักดันให้เกิด
กลับไปดู EP อะไรนะ EP 2หรือ
กระแสนะครับ
EP 3นะครับเรามีไนท์โอปออยู่นะครับ
อ่าฟังดูดีมากอ่ะ
แสดงว่า ที่ไปที่มาเรามีทีมงานทั้งสองคนนี้ครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับใช่แล้ว
ที่ควบคุมสายพันธุ์ใหม่ๆของบ้านเราอะครับ
อันนี้เขาเรียกนักปั้นมือทองคนนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
<laughs> โอเค
เขินเลย
อย่าเพิ่งเขินอย่าเพิ่งเขิน
โอเคครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวอีกมีอีกเยอะเราต้องถ่ายนะครับเดี๋ยวยังไงระหว่างทางเราจะเก็บภาพรวมแล้วก็ถึงหน้างานอีกที่แล้วเรามาดูกันนะครับ นั่งเบรกไง สวัสดีครับพี่ ของถือว่าหรือเปล่าไม่รู้ พี่เดินมั่วเลยครับ
ไม่เคยมามันจะหลงครับ
ครับผม
พี่เอกนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บิดดิ้งของเรานะครับผู้ผสมพันธุ์นะครับ
อ๋อ แสดงวันนี้ที่เรามารับเป็น เจ้าของฟาร์มจะเอามาจากฟาร์มที่นี่ครับผม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่อะไรนะครับ
พี่เอกครับพี่เอก
พี่เอกเดี๋ยวพี่เอกพาไปชมนะครับ
ครับ
โอเคไป
ฟาร์มชื่ออะไรครับ
ฟาร์มชื่ออะไรนะครับ
วังเวง
ฟาร์มวังเว้งอะครับ ไม่รู้ว่าผมพูดชัดหรือเปล่านะครับ
แมวตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูชอบว่ายน้ำและราดน้ำมันไม่หนีมันชอบมากแปลกมากเลยตัวนี้นะครับ
ไหน
บดินแมวจะกลัวน้ำ
อันนี้เขาเรียกแมวทะเลนะครับตัวนี้
โอ้
สะท้อน
วันนี้เรามาถึงที่ลับนะครับจะเป็นสวนที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลบอยู่ในเขาเรียกอะไรฮะนอกเมืองนะครับ
รอบก่อนไม่ได้ รอบนี้ได้กินแล้ว
แต่ว่าดูความเฮฮาของคนที่นี่นะครับ
นี่ครับ
เราจะมาหามุมหน่อยนะ
โห
โอ้ยเบียดไม่ได้นี่หว่า
นี่คือต้นอะไรนี่
อันนี้ darklord ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
มิลกี้เวย์อยู่บนพื้น
ใบนี้สวยมาก
นี่ออกม่วงเริ่มออกม่วงหน่อยดูหน่อยม่วงดำ
พอแล้วโดนน้ำท่วมมาช็อตน่าดูเลย
เชี่ยหน้าลงดินที่บ้านเลยนะ
ดินไม่นี่เลย
เพราะดินตอนก่อน
นี่ผมซื้อโรงเรียนมาทำอะไรเนี่ยอ๋อ
นั้นตรงนี้เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไงก็ไม่มีต้นไม้ต้นชมพู่ใหญ่
ข้างหน้าข้างหน้าได้
ต่อพวกโคโลคาเซียถ้าลงดินนะครับจะเห็น ความสวยงามของต้นนะครับจะเห็นใบออกใหญ่เบ้อเริ่มนะครับ
ใหญ่ป่ะ ก็เนี่ยหน่อด้วยขึ้นมาอยู่ข้างล่าง
อืม
แทนที่เขาพยายามแนะนำให้ใช้กระถางให้ใหญ่ที่สุด
เนี่ยริมเนี้ยหน่อหนึ่งด้านหลังหน่อหนึ่งนะใบนี้ขึ้นมาเนี่ย
เราจะได้ไซส์ที่สวยงามนะครับ
ลงดินขึ้นล่างมันไปกระจายเลยใช่ไหม
เราจะไปกระจายเลยครับ Tropical Cool
นู่นน้ำท่วมนู่นฟาโลน่ะเดือดแค่เนี้ย ฟาโลหลุมนั้นน่ะหลุมนั้นน่ะ
ใช่เหรอ โอ
ฟาโล้
โอ้ย
เนี่ย
ไหน
ฟาโลน่ะ
อ้าวทำไมเหลือแค่เนี้ย
น้ำท่วมช่วงนี้นะครับบางทีรากเน่านะครับทำให้ต้นไม้เราหดได้นะครับ
โอ้น้ำทะเลมัน ท่วมขึ้นตาขนาดนี้เลยเหรอพี่
ขึ้นมาได้
เอาอย่างนี้ในบ้านก็ท่วมด้วยไหมพี่
ท่วมหมดเลยในบ้านไม่เห็นนะของรกเต็มเลย
อ๋อ
น้ำทะเลท่วมไม่ปกติ
ดีเนี่ยยัง ไม่เป็นไร
ไม่เปิดน้ำจืดเปิดน้ำจืดไล่มัน พยายามทำมันเป็นน้ำก่อยไงเราเปิดน้ำประปานะไล่มัน4
อ๋อ
ชั่วโมงอ่ะเปิดทิ้ง ใช่เพิ่งลด4 ชั่วโมงอ่ะเปิดแบบเปิดทิ้งเลยให้มันเป็นน้ำก่อยไม่ให้มันน้ำเค็มจัดอ่ะ
ไม่งั้นตายหมดเลยวะพี่
ใช่มันตายแน่ๆเลยนะทำไมเปิดทิ้งนะ
ไหนมีอะไรบ้างเออน่ารัก้ดีอ่ะ
โอ อันนี้บอนสีไทยที่ ก่อนหน้านั้นเขาเล่นกัน
เนี่ย หายากมากอันเนี้ย
อันไหนอันนี้พันธุ์อะไรนะที่เขา
สุดปรารถนาอันเนี้ยหายากมากอันเนี้ยธรรมดาบอนสีเนี่ย
อ๋อ
สุดปรารถนาเหรอครับ
ใช่
แล้วอะไรที่มันอะไรเศรษฐีอะไรอันนั้น
อ๋อเศรษฐีพันล้านนะพวกเนี้ยอันนี้
ทำไมนั้นคือแรงสุดเหรอยังไม่ใช่ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ครับนี่ก็แรงเนี่ยตัวนี้ใส่40,000นะ
อืม
ตัวนี้80,000
อืม
อืม
ตัวนี้70,000ไก่ชนเนี่ยที่ว่าไก่ชนอ่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยต้นแม่
ไก่ชนแต่ไม่ใช่ไก่ซ่าไอ้นั่นไก่เซอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ลูกมันดูเลยลูกไก่ชน
อืม คนที่เก่งให้ผมมาเยอะ
อันเนี้ยเขาประกวดได้ที่หนึ่งงานถ้วยพระราชทานมา
อ่า
แล้วก็สถานที่ประกวดอ่ะก็เรียกสถานที่เป็นแบบภูมิแบบเป็นชายชนอ่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ตอนนี้มันเลยมาดัง
อ๋อขึ้นมาถ่ายรูปแล้ว
ได้ครับได้ครับ
มานี่เข้าไปถ่าย <laughs>
สีสวยอ่ะบอกเพื่อนจะ
เดี๋ยวถือระวังเลอะกางเกงนะ
ไม่เอา关系
มีหลายต้น
ยกขึ้นมาได้นะ
ได้ครับ นี่จะทำฟอร์มประกวดไง ตรงประกวด ในงานเนี่ย
ไฟโคตรงามเลยครับ
โคตรใหญ่เลยตัวนี้
อืม
ใช้คำว่างามแล้ว
ต้นนี้เท่าไหร่พี่
80,000ครับ
เผื่อไทยไปเอากลับบ้าน
นี่ชมพูทวีปนี่ก็แพงชมพูทวีป
เนี่ยก็เดี๋ยวเข้าโรงเรียนก็จะมี
ตรงนี้มี那个
ข้างหลังบ้านเย็นเย็นเหมือนที่นี่
เพชร
ผมก็กลัวยุงไปวางไข่อะไรเงี้ย
เหมือนภาพระบายสีเลยนะ
ใช่ครับ แต่ระบายสีมันจะเหมือนต้นนี้มันเหมือนระบายสีต้นชายชนนะ
แต่ตัวนี้ที่เรามารับถึงวันนี้นะครับ จาก darklord ที่เราดูข้างนอกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้รับกลับต้นหนึ่งนะครับ แบ่งกับเพื่อนๆนะครับ นี่แบ่งกับเพื่อนบอยคนหนึ่งคนละต้นบอยเอาต้นขวาไปผมได้ต้นไซส์นี้มา
อ๋ออันนี้ darklord
เป็น darklord นะครับเดี๋ยวกลับไปเพาะ
ต้นนู้นด้วยต้นนู้นด้วยของผม
อยู่ในนี้
เดี๋ยวโอนตังมาเลย ต้นแม่ด้วย มีหน่อมาใหม่แล้ว
โอ้โหมีลูกหน่อมาแล้วเหรอ
พันนี้นะถ้าเกิดว่าเราตัดใบก่อนที่มันเสียเนี่ยสิ่งที่คุณจะไม่ได้คือตาหน่อที่อยู่ข้างๆแต่ถ้าคุณเป็นไม้ลักษณะนี้คือต้องดึงกาบออกที่แก่ขนาดนี้
แล้วจะบอกที่อย่างพันนี้นะพันนี้นะ ลูกอ่ะชอบออกในตาหน่อนี่นะ
ใช่
ลูกชอบออกในใบเลย
ใช่นั่นคือที่จะบอกคือมันจะออกที่ตาหน่อ
พอออกถูกป่ะ
ใช่ดังนั้นถ้าเกิดว่าใบมันยังไม่สุกเลยแล้วคุณคิดว่าใบไม่สวยคุณไปตัดทิ้งนะเผลอๆไม่มีตาหน่อ
เพราะว่า
ปล่อยให้มันสุก
หลายครั้งนะที่ว่าตัดกาบออกปุ๊บมีต้นอยู่ข้างในกาบเลย
ใช่พันธุ์แบบนี้ไม่มีเป็นไหลนั่นหมายความว่ามันจะแพงเพราะถ้าเป็นไหลเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเราหั่นข้อไหลขายมันจะขยายพันธุ์ได้ไวดังนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฟาโลถึงได้ถูก
ตอนนี้ดอกหลายคนมีเยอะเกิน
ไม้แบบนี้ไม่มีไหลเป็นตาหน่อมันขยายพันธุ์ช้าแพงครับ
จากที่เรามาถึงก็ค่อนข้างถูกใจนะครับ ทุกอย่างมันคือการเตรียมพร้อมสำหรับปีหน้า อย่างพวกไทยไฮบริดตัวนี้ก็คือหลายคนมันเริ่มผสมกันแต่ว่าเนื่องจากมันยังไม่นิ่ง มันเลยคือมีหลายปัจจัยที่ทุกคนแบบ มันซื้อยากแต่ว่าถ้าเรามากับถูกทางหมายถึงว่ามากับถูกฟาร์มถูกที่เขาก็มีคนช่วย ดูแลเรื่องสายพันธุ์แล้วก็รับรองให้ครับ คือเวลาเราซื้อของพวกไฮบริดใหม่ๆเราควรจะซื้อที่มีรับรองเวลาเราไปทำขยายพันธุ์อีกทีมันจะได้มีที่ไปที่มายังไงเราไปลองดูชมว่าเขามีสมบัติอะไรเพิ่มเติม ให้เรามาเล่นได้ปีหน้านะครับ ของดีเราต้องมา ถึงกลางเขานะครับ โอ้โดยรองเท้าแตะ ไม่ดิ โอ้พี่เก่งต้องขุด นี่แหละพี่แกมันกดต้นนี้ ไอ้คนต้องกดต้นนี้
บอยเชี่ย ไอ้ต้นเนี้ยมันควรจะลงคนเอาต้นนี้เยอะ
คนถ่ายกันถ่าย
ต้นนี้เยอะ
ต้นนี้มันโดนน้ำเค็มนะตัวนั้นมันโดนโคตรแต่ต้นนู้นสวยกว่าต้นนี้เยอะ
บอย
มันดีกว่าด้วย
บอยบอยมึงอัดตัวใหม่
บอกแล้วต้นนั้นมันช็อตน้ำเค็ม
ไปดีกว่าเยอะเลย
อย่างเงี้ยค่อยหน้าปั้นต่อ
จะเป็น Purple Star แล้ว
อ๋อข้างล่างมันโดนน้ำทะเลไป
น้ำทะเลมันดันขึ้นมาพี่
ครับ
หมายถึงว่าตัวข้างล่างครับมันโดนน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาแล้วก็โดนน้ำท่วมมันก็เลยเหมือนใบมันหดลง เพราะมันน่าจะน็อกเค็มถ้าดินมันเค็มต้นไม้จะหยุดการเติบโตใช่ไหมพี่แต่ตรงเนี้ยมันอยู่บนเขาหน่อยแล้วก็ไม่โดนน้ำทะเลครับเพราะฉะนั้นฟอร์มกอมันก็เลยใหญ่ ขึ้นมาประมาณ 7-8 ใบที่ทำฟอร์มกอใหญ่ๆได้เลยซึ่งตอนนี้อายุของต้นนี้มันยังแค่ 6-7 เดือนเองมันยังไม่ถึงปีครับแล้วถ้ามันเต็มที่ก็คือว่าแบบปี2ปีอ่ะใบอาจจะประมาณนี้ได้เลย ใหญ่
เอาเป็นว่าวันนี้เราได้มาถึงแหล่งที่เพาะพันธุ์พวกไทยไฮบริดตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ชื่อ darklord นะครับ ยังไงเดี๋ยว รอชมปีหน้านะครับความเต็มของเขาจะสวยงามกว่านี้นะครับ แต่ความชัดเจนของตัวนี้ก็คือใบมันจะออกม่วง แต่ว่าจะใกล้เคียงกับ Electric Blue นะครับ แต่ว่า คือจะเห็นได้ว่ามันมี ความ ผิวของใบที่ไม่ได้หยาบเท่า Electric Blue แล้วก็ กระดูกจะออกสีม่วงเลยครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ถึงที่แล้วนะครับ
ต้นนู้นน่ะ ยังก้ำกึ่งอยู่เลยพอมาเจอต้นนี้แหละ แล้วเขาบอกว่าต้นนู้นสวยกว่าต้นนี้อีก
ต้นนู้นสวยกว่าต้นนู้น
น้องก็บอกเหมือนกัน
ตัวนู้นเป็นตัวเปิดฟอเลย
เดี๋ยววันนี้เราได้รับต้น darklord เรากลับบ้านนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราดูปีหน้านะครับ ความสวยงามของตัวนี้ น่าจะได้เห็นกัน ชัดๆนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวเราชมดูนะครับ ดูดิเล็กๆก็อาจจะดูเหมือนโคโร หรือริปเปอร์ แต่สุดท้าย เขาจะเป็นไฮบริดตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูนะครับ ที่ร้านมีทิชชู่หรือ
เอามานี่มานี่
เอามาลองข้างล่างมันเลอะ
เออเหรอ ไม่มีทิชชู่อ่ะ
แนนลองมา